ครับเดี๋ยวจะเป็นเอ่อ ใครพร้อมฟังนะ เดี๋ยวจะขึ้นเลยนะจัดทำพิมพ์ว่าชุดที่อาจารย์ชอบ นะครับ มีอยู่สองหางและอาจารย์ก็ไปจับลูกปิงปองในวัดกันนะแต่ไม่ได้ลงนะก็เคยไลฟ์บอกอยู่ จับลูกปิงปองแล้วก็ ฝาเอ็มร้อยเนาะใครที่ไป สักการะที่ละสังขารเนี่ยเขาให้ไปถวายเอ็มร้อยแล้วก็ให้ไปเปิดขวด มันสิมีเลขอยู่ฝาเอ็มร้อยครับนะ ก็เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้องเลขสามตัวระหว่างที่จับปิงปองและเลขฝา เป็นเลขเดียวกัน เออ มันมันได้อยู่ในเครื่องนี้เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนะ นะครับอ่ะตามนี้เด้อนะเห็นแล้วนะทุกคนนะ สวัสดี แปดร้อยคนดูนะครับนะมันท่านอยู่ดอกรัฐบาลเพราะเขารับจนมาถึงบ่ายสอง เออนะครับ แต่เลขวิ่งเงินล้านเนี่ยก็มั่นใจอยู่ได้พี่น้องนะ บนหนึ่งล่างแปดนะแต่ว่าแปดอาจารย์มั่นใจมาล่างเด้อ นะครับมันจากการไปติดต่อการอะไรต่างๆและมื้อเช้าได้ไปทำบุญใหญ่นะอืมก็มีความรู้สึกว่าเอาละเฮาสิมีโชค นะครับเดี๋ยว เลขวิ่งเนาะใคร อ่ะ ใครชัดเจนไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวขอแจ้งหน่อย <laughs> ยังไม่มีใครมีแต่สวัสดีอ่ะสวัสดีอ่ะนะครับทุกๆคนอาจจะไม่ได้ทักทายชื่อเนาะอาจจะทักทายไม่ทั่วถึง นะเพราะว่า เดี๋ยวเน็ตมันสิหมด <laughs> เพราะอาจารย์ใช้มาตั้งแต่ เช้านะพออยู่บ้านสิใส่ไวไฟพอออกมาสิใส่เน็ตเครื่อง ทีนี้ นะ ต่างจังหวัดนี่มันสิเสถียรคือ เอ ไอ เอส ถ้าเป็นของ True เนี่ยมันสิมีปัญหา นะครับ แต่ของ True มันใช้รายปี นะของ เอ ไอ เอส ใช้รายเดือนไปอยู่สองเบอร์ก็เลย ในระบบเครื่อง นะที่ใช้ประจำมันเป็นของ True ก็เลยจะมาขอใช้ของ เอ ไอ เอส นะ โอ้ชัดเจนเนาะโอเค นะ อาจารย์ชอบเนี่ยจะอธิบายนะครับเป็นสายด่วนแบบนี้นะ ที่อาจารย์ชอบมัก นะครับอ่า หนึ่งนะมันก็ ชอบหนึ่งนะครับที่ชอบจริงๆก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าแต่หนึ่งสี่มันก็ตรงกับวันเวเลนวันวันวาเลนไทน์นะครับแล้วก็มันตรงกับกำลังวันและก็ มันเป็นเลขชนนะ ถามว่าหนึ่งหนึ่งมาจากไสอาจารย์ บางคนอาจจะงงหนึ่งหนึ่งเนี่ยไหม เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายในรูปอาจารย์ไป จับลูกปิงปองนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายในรูปกับหน้ากล้องให้ ลูกปิงปองนะครับ ลูกปิงปองเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อนนิดหนึ่งนะท้าวความ ลูกปิงปองเดี๋ยวอยู่ด้านนอกเดี๋ยวขอทับกับ นี่ไม่ลูกปิงปองพี่น้องนะได้หกหนึ่งหนึ่งเด้อเนี่ยหกหนึ่งหนึ่ง นะครับหกหนึ่งหนึ่ง และยังไม่พอมาเปิดฝาเอ็มลอยไหม เป็นตัวเดียวกัน นะครับหกหนึ่งหนึ่ง เอาละเพราะว่าเราเด่นบนนะครับคือหนึ่งอยู่แล้วเกิดมันมา เบิ้ลพี่น้องนะ มาเบิ้ล นะ เพราะว่าเลขของเรามันก็หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกอยู่แล้วบนเออก็เลยเป็นตัวกันอันนี้คือ เลขที่ ไปที่ละ ที่ หลวงปู่สวง นะครับที่บ้านรุ่น อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เลยถามว่าเจ็ดแปด แปดเจ็ดเนี่ย มันเป็นทะเบียนรถอาจารย์ที่ยังไม่ได้ออกเด้อนะแต่ชอบอยู่สองหางนั่นแหละหลักแปดคือแปดหกและแปดเจ็ด แปดหก ทุกคนหูบอ ออกทกสและออมสินไปแล้วเออ อ่าไม่แน่ออมสินธกสรัฐบาลมันชอบออกตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นอาจารย์มัก มากที่สุดนะก็คือแปดเจ็ดนะครับนะแปดเจ็ดนี่คือสายด่วนล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งผู้ใดอยากวิ่งอยากแล่นอยากยังเอาไป พ่อสิท่านอยู่นอกเนาะอันนี้คือรัฐบาลเริ่มมาสรุปส่วนชุดเต็มนะนะทุกคนน่าจะรู้เพราะอาจารย์แยกบนแยกล่างนะครับ นะก็ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับบนวิ่งรูดหนึ่งนะครับเจาะไป หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะก็จับไปเป็นเจ็ดหนึ่งสี่เออมันเป็นเลขชนเป็นเลขแต่จริงๆก็มักทุกหางแต่ว่า หนัก นะครับคือสิบตัดแต่ว่าให้หนักคือตัวที่ชอบ นะ แล้วก็ล่างก็คือล่างอาจารย์แยกล่างนะ นะครับก็ภายในสี่หาง นะครับแต่ก็มักทุกตัว แต่หนักถึงหนักมากก็คือตัวสายด่วนนั่นแหละนะครับมันตรงทะเบียนรถ นะ รถอาจารย์มันให้โชคนะเพราะว่าชีวิตพลิกผันก็เพราะทะเบียนรถ วันที่สิบหกพฤศจิกายน ปีหกห้ามันเข้าเจ็ดแปดเก้านะ ตรงๆของอาจารย์ นะครับนะทุกคนใครที่ติดตามย้อนหลังไปหลายๆปีน่าจะรู้อยู่ ถ้าใครติดตามเพิ่งจะติดตามอาจจะไม่รู้นะครับเออ นะครับก็ออกทีวีหลายช่องอยู่ที่อาจารย์ไปแก้บนประทัดหนึ่งแสนนัดที่วัดใหม่สี่หมื่น นะครับอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นั่นแหละพี่น้อง ออกตัวตรงๆเจ็ดแปดเก้าช่วงนั้นฝัน อยู่ในกรุงเทพนี่แหละเสียงรถดังโคม เออเรารถจอดอยู่เฉยๆใครมาชนและจะมองหาว่าคู่กรณีเป็นใครนะเหลียวเบิงไปมันบ่แมน มันแปลกมันบ่แมนรถมาชนมันเป็นควายตัวบักใหญ่เถอะเลยเป็นควายพันธุ์นะ ควายที่เขาขายล้านเงินล้านชนตรงป้ายทะเบียนเอาละมาเนี่ยนั่นแหละครับก็จัดไปเต็มเต็มพันคุณพันก็เห็นเงินล้าน นะแล้วก็ให้โชคมาตลอดนะ นะครับเก้านะครับนะ วิ่งรูดเก้า นะครับเน้นเก้าหกเก้าแปดงวดที่แล้วเข่าตัวรูดเนาะพี่น้อง นะงวดนี้ก็ รูดเอาเด้อแล้วก็มาหนักมาหนักตัวเลขท้ายเลขสามตัว นะครับเก้าหกกับเก้าแปด บางคนก็อยากรวย ซื้อแต่สามตัว <laughs> บ่สิบ่บ่ค่อยซื้อเลขไอ้รูดปานใด ประมาณนี้ <coughs> ว้า ไอ้นะ <coughs> ไปยืนไหนคุ้มรถเป็นมาเทดิน ร้อยร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเจ็ดคัน ให้เป็นเททำถนนแล้วก็เทมอง สิปลูกต้นไม้ไหมรถมัน รถหกล้อรถสิบล้อมันควันฝุ่นเข้าปากเขานั่นก็เลย เขาไอ ทั้งเจอหนาวทั้งเจอฝุ่นนะครับ อ่ะอ่ะ เห็นแล้วเนาะอ่ะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเพื่อมีโชค นะส่วนรัฐบาลก็ให้ไปเลยเด้อสายด่วน นะ ระวัง เลขทะเบียนรถ กับเลขที่ไปขอ และเลขสูตรนะครับประมาณ อ๋อเลขทะเบียนรถอาจารย์อะไรคะ ใครไม่รู้ทะเบียนรถอาจารย์แสดงว่าไม่ใช่ เอฟ ซี อาจารย์แล้วเนาะ อืม ตั้งแต่ปีหกห้าปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยมันน่าจะรู้ทุกกันทุกคนแล้วนะถ้าคนติดตาม <laughs> นะเพราะ